พอดีผมผ่านมาบ้านหม้อบ้านหม้อก่อนที่จะเข้าศรีเชียงใหม่ห้ากิโลไม่ถึงโดยประมาณ นี่คือจุดผ่อนปรนศรีเชียงใหม่ครับ
นะครับมื้ออื่น
อังคารพฤหัสเสาร์ข้ามได้ ให้ข้ามเฉพาะอาคารอังคารพฤหัสเสาร์เท่านั้นนะครับ สัปดาห์หนึ่งสามวัน จุดผ่อนปรนจุดลงสินค้าส่งสินค้าคือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินลงมาดู ฝั่งด้านนั้นก็คือเป็นกำแพงนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ แต่ว่าที่ใช้ส่งสินค้าและผ่อนปรนก็คืออังคารพฤหัสเสาร์สัปดาห์ละสามวันเท่านั้น นี่ก็คือท่าเรือฝั่งโน้นนครหลวงเวียงจันทน์นะครับโดยไม่ต้องทำ border pass พาสปอร์ตอะไรเลย ผ่านไปแต่ว่าอยู่ได้แค่วันเดียวไปกลับ นี่คือจุดผ่อนปรนได้ปลาบ่นอครับตา <laughs> ขันมันจึงสิฟังโขงเขานี่สิได้ปลาอย่างฮะพอดีเห็นคุณตาเรากำลังตึกแหครับทอดแหเราเสียปลาตัวยังไงให้เบิ่งอยู่จุดผ่อนปรนน้ำโขงลดลงจุดละมันนี่ขนาดเดือนตุลาอ่าเบิ่งจักหน่อยหนึ่งครับจะเอาปลามาเบิ่งที่จริงโขดหินมันก็ลงมาเรื่อยๆอยู่เด้ปุ๊บแหสารเองที่ซื้อเข้ามาแล้วนี่แหเอ็นอย่างดีพุ่นเนี่ย <laughs> ครับอืมเอารุ่นเบิ่งว่าสิได้ปลาหยังล่ะเนาะเอาให้ได้เด้อต้องจำหม่องตึกให้ได้นะเด้เนาะคันว่าซั่นมันสิติดหินติดตอตึกแหแม่น้ำโขงโอ้ยก็เคยข้ามตั้งแต่หนองคายจากนี่ไปเป็นห้าสิบโลว่าสิพะจุดผ่อนปรนก็คือให้ผ่านผ่านผ่านแดนไปกลับครับผ่านไปแล้วก็ผ่านมาไปกลับแต่ว่าถ้าไปทำ border pass หรือว่าไปทำพาสปอร์ตก็ border pass ก็อยู่ได้สองคืนพาสปอร์ตก็อยู่ได้เดือนหนึ่งเอาเอาปลาครับเอาปลาให้ได้ <laughs> มีรุ่นมีรุ่นชืบแต่ว่ากันพวกเขาเจ้าพายพายแพพายเรือลงไปอยู่ในแม่น้ำโขงนี่เขาเจ้าอันใส่เบ็ดเป็นบ่ครับ
ใส่
ใส่มอง
ทั้งเบ็ดใส่มองเลย
อืม ว้าวต้องได้มุดผลตัวเนี่ย แสดงว่า ติดหินนี่ครับนี่ติดหิน โว้วมุดโดนตัวนี้ มันติดหินติมันของหินติ เอามันได้เด้อมันเป็นจังไดเนาะโอ้ยเป็นตาหากินยากเว้ยซุมื้อนี้ปูปลาหน้าน้ำก็ได้ <laughs> ฟ้าใหม่ฝนใหม่ครับอ่าเดี๋ยวนี้ก็ปลายฝนแล้วนี่ก็สิ ปลายฝนกับต้นฝนนี่ยามใดปลาสิหลายกว่ากันพ่อตาว่า คือแม่น้ำโขงนี่บ่มีปลายฝนต้นฝนมีปลาซุ่มอยู่เบิดติ บ่ได้เว้ย โอ้ยส่วนสิได้ปลาขาวปลา เสียมปลาหมูทอกปลานั่นปลานี่แต่ละอันนี่ยากตัวนี่ ไม่ได้เลยครับผมยืนอยู่ที่ จุดผ่านแดนชั่วคราว ดูคุณตาเพิ่นทอดแห แต่ว่าบ่ได้ฟ้าวอ้าว มื้อนี้ข้ามบ่ได้ครับเขาให้ข้ามแค่อาทิตย์หนึ่งสามเทื่อ ก็คือมื้ออื่นวันเสาร์ วันเสาร์วันคือจั่งผมเว้าสู่ฟังล่ะจำบ่ได้อ้าวส่ำนี้ก่อนครับ